xin nhau xa khổ xin ý thôi xin ý xin thôi xin thắng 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 เชกคงเช่ตงยังโตเต็กเชกาคงหงเช่าใสหึงกินเต็เชกาคงหงเช่าปักหึงจุยเต็กเชกาคงคงเช่าเต็มเต็กเสียจูเสียงจง

一定是不美，不是中伤害，不是会重要。 戒心多破，戒嗔恚生，嗔恚恼悲苦厌，戒恶行爱苦恼。贪欲嗔定，恚痴戒嗔，戒痴戒定，戒贪害定。戒妄恚定，心狂气狂，戒色淫淫，意贪贪诈，意傲气盛，意生魔魔，意妙意净，道慧胜利。 Chiang cảm chi đen nam mô tại sư tại quỷ mục mô tại tỷ kê tê xiên kỳ xiên tu nghị quân tại thiên chuông Nhạc nghiêng cao xiên tỷ kê quân tại chuông nhâm tình hoặc kia quân tay quỷ xin nhâm tay ca hoài Tô chê xe khóe hề chư sáng xe Trên xiêm chư kê quỷ xe Tục xe ุูกมวยบุกคำผูกวังบูกเกล้าผูกตายปิงสีบ่มอมวยบ่สอสีสุงเซียงหฮ้บ่อสีเว่ยงยอ 家 sinh bò bỏ ý chí ý sinh ý chí ý chí ý chí Chai mục trình hẹp ý chí Đem chí ý tiền ý chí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  nha chí khai chí ý hoang ý chí Xin vong ý chí ý chí ăn lên Nghĩ chí ý chí ý chí ý hình Chỉ chí bỏ chí ý chí ý chí Tàu sinh

请 chị cuộc sống hình xăng, cuộc chiến cuộc mời, cuộc khăn cuộc quang, cuộc cuộc đời, ình chiếc vòng mời, võ sung sùng xiáng khai, võ sinh huy sùng 车行高坡渐渐回升炊烟袅袅升起隔江千万里酒旗当歌不胜酒力满腔热血一腔心中一腔爱涌敢开天地间龙腾虎跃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 龙腾虎腾虎跃龙腾虎腾蛇跃龙腾虎腾虎腾龙腾虎腾虎跃龙腾虎跃龙腾虎腾虎腾蛇跃龙腾虎腾虎腾蛇腾龙腾虎跃龙腾虎跃龙腾虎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 腾龙腾虎跃龙腾虎腾虎腾龙腾虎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 腾龙腾虎奔奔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 奔财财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 进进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 财进进进 Chân chi nam mô đại sư tại quỷ mục mô đại tỷ tê xe chỉ xem tu hút nghiệp quân tại liên chung nam mô tại sư tại quỷ mục mô tại tỷ xe chỉ xem tu nghiệp quân tại liên chung nam mô tại sư tại quỷ mục mô tại tỷ xe chỉ xem tu nghiệp quân tại liên chung nghe quang tài thiêng trung nghe thị quang dân tôn tôn sinh dù sao kịch sinh tạo lưng ca tiếng mô quay đi tăng, kịch lạc thôi tăng dân từng hoa nam mô chú nam mô chú nam mô chú ที่ถามว่าเดี๋ยวถามมากงว่าผลจะเขามีอะไรต้องต้องทำอีไหมถามแล้วอักรงก็ถามรอบนั้นแล้วกอากงบอกว่าทำใจให้สะอาดทำใจให้นิ่งปูโดนปูโดนโยนถามก็เพรารอบที่แล้วก็บอกแต่ถามรอบเดี๋ยวคงจะด่าแล้วไ่รู้อ่ะเป่แล้วก็บอกกันแล้วนร ก็เดนเนีเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่แกด้วจะด้สบายใจแต่ตอนนี้ไปทำยี่ห้อไปข้างหน้าเลยแตเดี๋ยวเวเสรอข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวคงไปเสจข้างล่างอยู่เยให้่อนเดี๋ยวโคจะไปเสจข้างล่างเสก่งเสนึงง สองหมื่นบาทใช่ไหมตังค์าไม่ควมเอาออกหมดเลยไหมมาเทีวไหมมัก็จะอนนี้อันนี้เรื่งขยายิ่ง่ว่านี้ขา้างเีเมันก็จะอหลายอรช่วงเวลาต่าไมุ่ดไม่นอเป็นวังานโ่าเเร้วั้งด้านนี้ลอนะครับวเพ่งสองไลฟชื่อมีตัวเน้า วได้แคกได้งหนอีกแล้เหรอชีวิตนี้ใส่ในเสื้อกับด้าน ควจะหาโอกาสมาว่าครับอนุันธนาผนะครับประเนี่ถามผ่านทางนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับต้องมาที่หักเจ้านะชนะพิธีหรืออะกรลย่างเงี้ผมว่าจะทำชุดไปแจกที่เสียสงสารเสียโจะ แค่ร้อยชุดพอชุดละเจ็ดชวยชุดละร้อยชุดละอันหนึ่งใครอยากร่วมก็จะมีข้าวสารแล้วก็จะมีน้ำพืชนำาน้มันพืชสองอย่างบอกคนจีนต้องการเค่นนวนมันนั้นคือเดี๋ยวเขาไปชุดไหว้ใช่ก็บอกเขาชุดละหนึ่งพันบาทเ้วกันใช่ก็เดี๋ยวเว็บจะเปิดให้ตอนยังไม่เปิด อำเภอเมืองเลยเจังหวัดเลยนะครับใหยิางาสิงโตทั้งสองวันโตทต่อไม่แต่อันนี้มันมันไม่หมดตัดคนดิม่า ้อยทุกข้อมดที่อ่เอาไปกระดาษแล้แค่ห้คนดูก็ได้้ายชื่อคนที่ร่วมถ้าอ่นหก็เยอะอยู่นะเยวรอระนครับเดี๋ยวราต้องอ่านใช่ครับมีพิธีพคุยครับเขาหน้ารงครับจะไม่เกินประมาณตัามนาทีเราก็จะได้เชิญพิวัฒน์จานนะครับ